ก็สวัสดีครับ พบกับช่อง เอ็น ยู เอ็ม สามสอง กันอีกครั้งนะครับ ในเกม Summoner War Sky Arena วู้ก็วันนี้นะครับเราก็จะมารีวิวนะครับ กิจกรรม collab มันมาเป็นอาทิตย์แล้วนะครับ เพิ่งจะได้ว่างมาทำก็นะครับ นี่ได้ป้ายมาแล้วนี่ The Witcher นะครับ คู่กับ Assassin เลยครับของปีที่แล้ว ก็นะครับกิจกรรมมาใหม่ก็มีเพียบครับ อัปเดตตัวของเอ่อตัว collab นะครับ มีมาอีกหลายตัวนะครับ ประมาณสี่นะสี่ตัวมาตรฐานแล้วก็เป็นตัวของ The Witcher นะครับ จากเรื่องจากเกม The Witcher เราก็จะวันนี้เราจะพามาดูคร่าวๆนะว่ามีอะไรมาใหม่บ้างนะครับนี่ก็มีกิจกรรมอะไรน่าสนใจ เดี๋ยวและใน arena นะครับก็จะมี master นะครับเป็นของกิจกรรม The Witcher มาด้วยนะครับ อันนี้เราก็สามารถมาตีดอกของเป็นเหรียญของ The Witcher ได้ด้วยนะครับ เอาไปแลกของโน่นนี่นั่นนะครับ อันนี้ก็สามารถมาเล่นได้นะครับ มาวันละรอบนะครับ เดี๋ยวเราจะไปกันแบบเร็วๆนิดนึงนะครับ จะพยายามพาไปดูให้ครบทุกอันนะครับ ว่ามันมีอะไรมาใหม่บ้างนะครับ แล้วเราจะยังไม่ระเบิดสกอร์นะครับ รอบนี้เราจะพาไปดูกิจกรรมคร่าวๆก่อน ส่วนสกอร์นี่เราอาจจะรออีกสักสักนิดนึงนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวจัดนะครับระเบิดสกอร์ collab นี่จัดแน่นอนนะครับเพราะเราดองมันนานนะครับดองมันนาน
ลองเค็มละ
เอาละก็นะครับ กิจกรรมนี้ครับก็จะมีตรงนี้นะครับ ที่เป็นปราสาทที่มาใหม่ก็จะมี quest ของ The Witcher ด้วยนะครับ อันนี้เราเคลียร์ไปหมดแล้วนะครับ ก็ยังไม่มีให้ดู ก็จะมีเป็นการ์ดเกมครับ เป็นเกมการ์ด เดี๋ยวตอนท้ายเดี๋ยวจะมาเล่นโชว์สักสักรอบหนึ่งนะครับ สัปดาห์ที่สองแล้วนะครับ นี่คือเป็นผ่านมาสัปดาห์เพิ่งจะมารีวิวนะครับ อ่าโอเคนะครับ เดี๋ยวจะพามาดูช่วงท้ายนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูคร่าวๆกันก่อนนะเอาเป็นว่าแวะไปดูกิจกรรมก่อนนะครับ อีเวนต์ช่วงนี้นะครับ กิจกรรม The Witcher นะครับ กิจกรรม Collab ปีนี้นะครับ ปีที่สิบกับ Summoner War นะครับ ภาคแรกนะครับ อันนี้กิจกรรมภาคแรก ก็ถ้าเราเล่นเคลียร์เงื่อนไขได้นะครับ ตัวแจกเลยนะครับ ก็คือ แกโรแกโรอะไรนะสักอย่างเนี่ยนะครับ ออกเสียงถูกหรือเปล่าไม่รู้นะครับ อ่า ประมาณนี้ครับ ได้แกโรน้ำนะครับ ห้าดาวแท้ เป็นตัวแจกนะครับ ของกิจกรรมนี้ครับ อันนี้คือรับ แล้วก็มี rune ครบเซตมาให้นะครับ ธาตุน้ำนะครับ ก็ต้องไปลองเล่นนะครับ ตอนนี้ ยังยังยังไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่ครับ <laughs> เลยยังไม่ค่อยรู้ว่ามันโหดแค่ไหนครับ อ่า อันนี้ก็จะมีกิจกรรมลับนะครับ ถ้าเราเคลียร์พลังเคลียร์เงื่อนไข สะสมเหรียญครบมาเรื่อยๆ มันก็จะปลดระดับไปเรื่อยๆนะครับ ก็มีถึงแสงมืดนะครับ แล้วก็จะมีกิจกรรมร้านของตัวละครเพื่อจะได้ของ เนี่ยพัดครบพันสามร้อยก็จะได้คัมภีร์ The Witcher นะครับ เอาไว้เปิดตัวของตัวละครจากเรื่อง The Witcher จากเกม นี้เราก็ได้ นี่ครับเงื่อนไขเคลียร์ dungeon collab นะเดี๋ยวจะพาไปดูด้วยนะครับ อันนี้ก็คือที่เราตีตะกี้นะครับ ภารกิจลับ ชนะ master ของ The Witcher ครบสิบครั้งเราก็จะได้ตะกอเหลืองด้วย โอเค อ่า เราก็จะไปดูกิจกรรมต่อนะครับ อันนี้เป็นกิจกรรมแลบวิจัยนะครับ กิจกรรมแลบวิจัยของ The Witcher นะครับ ก็เดี๋ยวนี้เราสามารถเอาเหรียญที่เราเล่นสะสมนะครับ มา up level นะครับ up up skill เนี่ยไม่ใช่ up level up skill นะ up skill
โดยเฉพาะตัวไอ้นี่นะ
ของตัวใหม่นะครับ ของตัว collab ของพวกแก๊ง The Witcher ทั้งหลายแหละครับ สามารถเอามา up skill ได้ เป็นระดับสี่ดาวกับห้าดาวนะครับ ตัวห้าดาวก็น่าจะเป็นแค่ The Witcher นะครับ ส่วนตัว ตัวอื่นๆนี่น่าจะเป็นระดับสี่ดาวนะครับ อ่า ก็จะมีประมาณนี้ครับกิจกรรมเอาเหรียญมาแลกได้ เอ้าเราไม่ได้ตีอะไรค้างไว้เหรอเนี่ย โอ้โห ตายแล้ว เราตีอะไรค้างไว้แป๊บนึงนะครับ พลังงานเหลือเยอะเกิน แล้วก็ อีเวนต์ ตอนนี้ก็จะมีการแข่งขันด้วยนะครับ เป็นแบบสองต่อสอง อันนี้ลงทะเบียน แล้วก็จะเป็นกิจกรรม ร้านค้า collab สุดพิเศษ อันนี้เป็นกิจกรรมภาคสามนะครับ มีเวลาอีกห้าสิบวันอยู่ยังเหลือเวลาเยอะครับ สามารถเข้ามาเคลียร์เงื่อนไข แต่ว่าอันนี้ต้องเคลียร์อันอันดับหนึ่ง ภารกิจภาคหนึ่งให้ได้ก่อนนะครับ เพื่อที่จะปลดระดับมาเรื่อยๆนะครับ อันนี้ยังไม่เปิดนะครับ เพราะว่าเหรียญเรายังไม่ครบนะครับ อันนี้ก็จะเป็นร้านค้าที่จะมาซื้อของได้อีกนะครับ แต่ว่าต้องเคลียร์เงื่อนไขสะสมเหรียญนะครับ อันนี้ยัง ยังไม่เคลียร์นะครับสำหรับผม แล้วเราก็จะไปดูที่กิจกรรม การเล่น เกมการ์ดนะครับ เป็นเกมการ์ดอะไรประมาณนั้นนะครับ นี่เราก็สามารถ เดี๋ยวจะแวะไปดูให้ เดี๋ยวจะพาไปดูนะครับ อ่าคร่าวๆนะครับ เราก็สามารถมารับรางวัลรับ ของปลดล็อกได้นะครับ อันนี้คือต้องเล่นเคลียร์นะครับ ก็คือเล่นเคลียร์ห้ารอบต่อสัปดาห์นะครับ ก็จะสามารถ รับรางวัลได้ อันนี้เป็นกิจกรรม โบนัสคัมภีร์เวทมนต์ อันนี้คือเมื่อใช้ scroll นะครับ summon ตัวละคร collab เมื่อใช้สิบม้วนก็คือแจกหนึ่งม้วนนะครับ แล้วก็อัปเกรดก็เพิ่มด้วยเหรอ ไม่แน่ใจ อันนี้เหลือเวลาอีก อ้าว เหลือแปดวันสองชั่วโมงแล้วครับตอนนี้ เหลือเวลาน้อยแล้วนี่หว่า ตายแล้วยังไม่ได้ระเบิด scroll ไม่ได้แตะ scroll เลยนะครับตอนนี้ แต่ตัว collab ก็ยังไม่ได้อัพเวลเลยครับ อันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมอัพตัวเลเวล collab ให้ถึงเลเวลที่กำหนดนะครับ เป็นหกดาวแล้วก็สี่สิบ ประมาณนั้นก็จะได้ของครบนะครับ แต่อันนี้คือระเบิดใช้ scroll นะครับ ต้องใช้ scroll แล้วเราจะได้
เฉพาะสกอร์ส้มนะ
เฉพาะ scroll ส้มนะครับ เราก็จะได้ม้วนคัมภีร์ ถ้าได้ตัวละคร collab ก็จะบวกให้ด้วยนะครับ ตอนนี้ยังไม่ได้ระเบิดเลยครับ ตอนนี้เหลือเวลาอีกแปดวันนะครับ กว่าจะลงคลิปก็อาจจะ delay ไปนิดนึง อาจจะเหลือไม่เยอะ อาจจะไม่ถึง แต่ก็จะพยายามมาระเบิดให้ทันนะครับ เพราะว่านานๆทีจะมีนะ collab นี่ครบปีถึงจะถึงจะโผล่มาให้ แล้วก็ต่อไปกิจกรรมต่อไป ช่วงนี้ก็จะมีอ่าโถงฮีโร่เปิดด้วยนะครับ ของธาตุลมตัวตัวเนี้ย ชื่ออะไรวะ ไม่ได้สนใจ ไม่ได้สนใจขนาดนั้นพอยซับพอยซันมันเตอร์นะครับมาสเตอร์อะไร แล้วก็ไม่รู้ skill ครับ อะไรอาจจะไปตีเก็บไว้สักหน่อย ก็แต่อาจจะเหลือเวลาไม่เยอะแล้วลงคลิปก็อาจจะเกือบหมดแล้วงั้นก็ไม่ต้องไอ้นี่มากนะครับ อันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมห้าดาวแท้นะครับ ก็คือเลือกห้าดาวแท้ได้เลยหนึ่งตัว ซึ่งตอนนี้ยังไม่ได้เปิดหน้ามาให้เห็นสักตัวนะครับ อันนี้เดี๋ยวรอระเบิด scroll เดี๋ยวเราจะมาจัดทีเดียวนะครับ อันนี้ก็เช็คอินนะครับ ง่ายๆเลยครับ อันนี้คือเช็คอินทุกวันครับ ก็สามารถมาเปิดตรงนี้ได้เลยนะครับ มีทั้งหมดให้เลือกสิบตัวนะครับ ในเจ็ดสิบวัน ซึ่งเหลือเวลาอีกเท่าไหร่วะ เหลืออีกหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดวันครับ ก็คือฉลองครบรอบสิบปีนะครับ อันนี้กิจกรรมนี้คือยังนานครับ เช็คอินทุกวันแค่นั้นเองครับ แล้วค่อยมาเลือกว่าเราจะเอาใครนะครับ ในตัวห้าดาวที่เราเปิดได้นะครับ ก็กิจกรรมเพียบครับตอนนี้โอ้โหแบบเล่นมีเวลาเล่นก็คือเล่นได้ครับ แต่ไม่มีเวลาเล่นอย่างผมก็อาจจะมี มีแบบโอ้เสียดายอยู่เพราะว่ามันทำงานครับ มันก็เลยค่อนข้างยุ่งๆหน่อย อันนี้ก็จะมีกิจกรรมรับตรุษจีนนะมีเป็นช่วงพิเศษมีใช้พลังงานฟรีก็มีครับ มีเก็บหินมะนา ก็มีโอ้มีเยอะครับ แล้วก็มีอ่ากิจกรรมโน่นนี่นั่น ไกด์ collab ก็จะเป็นพวกแนะนำตัวละครนี้คร่าวๆนะครับ แล้วก็มีวิดีโออ่า ประมาณนี้ครับ ประมาณนี้ในอีเวนต์นะครับ คร่าวๆเลย แล้วเราจะไปดูว่ามีอะไรมาใหม่ในในหน้านี้มั้งอ่าก็จะมีนี่ครับ dungeon dungeon ของ The Witcher นะครับ อันนี้เราก็สามารถมาเล่นได้นะครับ เราก็จะมีกิจกรรมมีเงื่อนไขในการเคลียร์ อ่า เดี๋ยวพาไปเล่นสักสักตาแล้วกันนะ จะได้ไม่เสียเที่ยวนะครับ ธาตุมืดนะครับ โอ้ น่าจะตึงๆนะนี่ น่าจะเก่ง แต่วันนี้น่าจะใช้ทีมพิษไม่ได้ผลครับ ไอเราก็ใช้แต่ทีมพิษซะด้วย สู้ตัวพวกนี้ทีไรนี่ หนักหน่วงและรุนแรง <laughs> มันธาตุลมอ่ะ เอาใครดีวะ สักครู่นะ รีบไปให้ไวที่สุดนะครับ เพื่อไม่ให้เสียเวลามากเกินไป เราจะใช้เป็นใครดี ยังไม่เคยลองสู้กับบอสด่านนี้นะครับ ขอเป็นลองเป็นเอาดูอิดไปแล้วกัน อ่ะ ไป ไหวหรือเปล่าไม่รู้ ไม่มีฮิลนะครับทีมนี้ อืม สู้กับปีศาจของ The Witcher นะครับ ไอ้เหี้ย เอาวะ เอาวะ โหดไหมเนี่ย อันนี้เราจะเป็น ใครนะ เยเลน่าหรือใครสักอย่างเนี่ยแหละ ของ The Witcher นะครับ อันนี้ติดมาด้วยตัวหนึ่ง อันนี้พิษไม่ได้ผลนี่หว่า ใช่ไหม พิษไม่ได้ผล เอาดูอิดมาทำไมวะเนี่ย วีนี้ <laughs> ผ่านละ อืม เออ ไม่เป็นไร เปิดเกาะได้อยู่ เออ โดนแล้วครับ งานเข้าแล้ว อุ้ย อุ้ย อื้อหือ เอาอยู่เรื่อง เอาเรื่องอยู่นะเนี่ย มันตีแรงเอาเรื่องอยู่นะเนี่ย เอา อืม โอ้ย ไหวไหมเนี่ย น่าจะไหวอยู่ น่าจะ น่าจะนะ อันนี้เราเอาตัวยืมมาสองตัวเลยนะครับ ตัวจาก Witcher หนึ่ง แล้วก็ ฟีนิกซ์ลมนี่ก็ยืมเข้ามานะครับ มันจะมีช่วงที่เราไปรับตัวสนับสนุนมาได้นะครับ ก็สามารถ เอาตัวพวกนั้นมาช่วยเล่นได้นะครับ เพื่อเป็นการช่วยให้เราสู้กับศัตรูได้สูสีขึ้นนะครับ บางทีตัวเราอาจจะไม่โหดหรืออาจจะโหดแหละ แต่แค่อยากจะยืมมาอะไรประมาณนี้ครับ ก็สามารถเอามายืมช่วยสู้ได้ครับ นี่เราใช้ตัวของเราแค่สองตัวนะครับ แล้วก็ยืมเข้ามาสองตัว แล้วก็ต่อตีเสร็จเราก็จะสามารถ เลือกบัฟพลังได้นะครับ เอาไว้เล่นด่านต่อๆไปได้อยู่ จะเพิ่มอะไรดี เพิ่มพลังป้องกันนะ ต่อ monster Witcher หนึ่งตัว เป็นอันนี้แล้วกันครับ ป้องกัน เราเสริมจะโจมตีมาเยอะแล้ว เราเคลียร์ระดับ hard นะครับ แต่ว่ามันยังมี hell ต่อใช่ไหมครับ เอาเลือกใครดี เอาธาตุแสงไหม อยากลองธาตุแสง แต่ เอาธาตุแสงนี่ จัดธาตุแสงแล้วกันครับ hell นะครับ อ่า เนี่ย ก็จะมีประมาณนี้ครับ อันนี้เราก็สามารถไต่ไปเรื่อยๆ แล้วก็จะมีไปเลือกตัวผู้ช่วย แล้วก็ไปอัปเกรด skill ได้ อะไรประมาณนี้ครับ อ่า คร่าวๆนะครับ ประมาณนี้เลย และช่วงนี้ก็จะมี dungeon นี่ครับ มีโถงฮีโร่ มี dungeon หินมานา มีสวน rainbow นี้ก็ตีได้ครั้งเดียวนะครับ อันนี้ก็ตีเก็บได้หินมานา ประมาณนี้ครับ โถงฮีโร่นี่ก็ ไปตีสักทีนึงแล้วกัน ไหนๆก็มาแล้ว จะได้ไปเสียเที่ยวนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูเกมการ์ดกันนะครับ อ่า เกมการ์ดนี่ของเล่นใหม่ สนุกใช้ได้ครับ สนุกใช้ได้ เดี๋ยวเราจะไปกันแบบเร็วๆนะ เพราะว่าระดับแรกไม่น่ามีปัญหานะครับ นี่เราก็จะใช้ทีมพิษนะ เพราะว่าทีมทีมพิษนี่ ถ้าเอาไหนเล่นได้ก็จะใช้ทีมพิษเป็นหลักนะครับ อันนี้เราก็มาตะลุย ในนี้ข้อดีก็คือมันใช้พิษได้ผลครับ ถ้าใช้พิษได้ผลก็หวานเจี๊ยบสิครับ ก็จะไปกันไม่ไม่ไม่นานมากครับ ทีมนี้ค่อนข้างจะใช้กับการสาดพิษแบบเป็นหลักเลยนะครับ ไอตัวนี้ ไม่รู้ว่าจะได้ปั้นหรือเปล่า แต่เก็บไว้ก่อนครับ ไหนๆก็มีแจกครับ เราก็เก็บไว้ก่อน ไม่เป็นไร นี่ครับ ประมาณนี้ครับ ประมาณนี้มันระดับง่ายครับ มันไม่ได้โหดมาก จนกว่าเราจะไต่ไปสูงขึ้นนั่นแหละครับ มันถึงจะโหดนะฮะ อันนี้ ก็จะเป็นหินมานา เอาเป็นว่าไม่ตีนะครับ ตีเสร็จแล้ว ก็ไปตีได้นะครับ มา drop หินมานาได้ โอเค ตอนนี้กิจกรรมก็ น่าจะเกือบครบแล้วนะ น่าจะหมดแล้วของที่มาใหม่ เหลือเหลือจะเหลือการ์ดนะฮะ เหลือการ์ดเกมที่ยังไม่ได้พาไปดูนะครับ เดี๋ยว ขนาดแท้ไหม แพ้ไป เอ้ยไม่แพ้นะฮะ แต่หินเก็บไม่พอ ที่เก็บหินไม่พอ โอ้ตายแล้ว เวรกรรม แป๊บนึงได้ไหมครับคุณดู ขอเวลาสักสักครู่นะ ขอเวลาสักครู่ โอ้หินล้น เวร เวรกรรม หินล้น หินล้น โอ้ขายก่อน ขายก่อน ขายก่อน โอ้ตายละ แป๊บนึงนะครับ แป๊บนึง เดี๋ยวรีบ รีบ รีบเลย ให้ไวเลย ให้ไวเลย โอ้ตายละ เสียหาย เสียหาย โอ้กำลังจะรีวิว กิจกรรม มาชะงักกับการตี drop ของซะงั้น อ่ะ อันนี้สีน้ำเงินนี่ช่วงหลังๆเรา ขายไปเลยก็ได้ครับ เพราะว่าถ้าเราเริ่มเก็บได้เยอะมันก็ ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเราค่อยเอาสีชมพูมาอัพเอาเลยก็ได้ครับ ไม่เป็นไรนะครับ แต่ถ้าช่วงแรกๆก็ เอาไปตีบวกได้ครับ เอาไปตีบวกไปก่อนก็ได้ไม่เป็นไร แต่ถ้าเราเริ่มตัวเราเริ่มพอจะ ตีระดับที่มันพอดับสีชมพูได้ก็ ขายทิ้งครับ มันเปลืองพื้นที่ครับ มันค่อนข้างเยอะ อันนี้เราก็ไม่ค่อยได้ดูด้วยครับ มันก็อาจจะมีค้างเยอะอยู่นะงานสีฟ้า เดี๋ยวอีกสักอีกสักอีกสักอันนึงเดี๋ยวใครวะ นี่โอ้โหสีฟ้าเพียบเลย นะ หรือโอ้มีแบบนี้ด้วย โอ้มันสามารถจิ้มเลือกพร้อมกันได้ด้วยนะครับ มันซื่อเบื่อจริงๆเลยครับ <laughs> ขายครับ โอเค น่าจะไวขึ้นเยอะ โอเค เอ้ามีหลงเลย มายังไงเลยเนี่ย อันเดียวเนี่ย เออโอเคครับ คัดไปประมาณนี้เลยนะ แบบรีบๆเลย อ่า จะได้ไม่เสียเวลามาก คลิปนี้เราจะมารีวิวก่อนนะครับ รีวิวก่อน เราไม่ระเบิดสกอร์ เดี๋ยวพามาดูสกอร์คร่าวๆนะว่าตอนนี้เรามีอะไรบ้าง แป๊บ อันนี้ summon เฉพาะกาลที่จะ reset ใหม่เร็วๆนี้นะครับ ตัวที่ยังไม่มีก็ ที่น่าสนใจช่วงนี้ก็ มันก็มี ดี เค ไฟนะครับ ดี เค ไฟก็น่าสนใจ อาร์ตน้ำอาร์ตน้ำก็น่าสนใจครับ น่าสนนะครับ แต่ว่าไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่ โอเค เดี๋ยวมาดูสกอร์กัน โอ้อันนี้เลยไปละ อันนี้ทำปีเฉพาะกาล ปีส้มตอนนี้เรามีพันหกร้อยเอ้ยไม่ใช่พันหกร้อยพันหกสิบ สกอร์แสง สกอร์ธาตุนะครับ สกอร์ธาตุก็ร้อยกว่าแสงมืดตอนนี้ไต่ขึ้นมาเกือบสองร้อยแล้ว โอ้ดองมา เกือบสองร้อยแล้วทำเล่นไปนะ อันนี้คัมภีร์ในตำนานร้อยกว่าครับ แล้วก็เศษมันอีก คัมภีร์รวมธาตุในตำนานยี่สิบสี่ ก็คัมภีร์ก้าวข้ามขีดจำกัดการันตีห้าดาวอีกสองม้วน แล้วก็ แบบเป็นเศษด้วยอีก ได้ ได้ประมาณสามนะประมาณห้าตัวห้าดาว โอ้ทำเล่นไปนะ คัมภีร์ เอส ดับเบิลยู ซี อีกสี่ Assassin ดองมัน Assassin ยังเหลืออีกทั้งสามครับ ระลึกเก้าปีอีกสามร้อยยี่สิบคัมภีร์ในตำนานเก้าปีอีกสอง ปัดโททำไปเล่นไปสกอร์นี่ดองดองจริงๆนะนี่ดองจริงจังเลยนะนี่ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูกิจกรรมอันใหม่นะครับ ที่เป็นแบบรูปแบบการ์ดเกมนะครับ อันนี้ก็คือ ออกเสียงว่าอะไรไม่รู้ใจ <laughs> ออกเสียงไม่ถูก เอาเป็นว่าเป็นการ์ดเกมครับ อ่า เราจะมีสร้าง deck นะครับ อันนี้เราก็จะพามาดูว่ามันมีอะไรให้เล่นบ้าง มันจะเป็นรูปแบบของการเลือกตัวนะครับ ของผู้บัญชาการนะครับ อันนี้มันจะมีแบบ เป็นเสริมการ์ดจาก skill ผู้บัญชาการนะครับ มันก็จะสามารถใช้ได้ เวลาเราเข้าไปเล่นการ์ดนะครับ การ์ดก็จะมีตัวให้ให้เราเลือกนะครับ มันก็จะมีช่วงแรกให้เราเซตมาให้เรา นิดหน่อย แล้วก็หลังจากนั้นเราก็ค่อยมาปรับเอาที่หลังก็ได้ครับ ถ้าตัวมันเริ่มเยอะเราก็สามารถปรับได้ ก็นี่ครับคร่าวๆนี่ก็เป็นการ์ดเกมนะครับ สามารถเล่นได้ถ้าใครชอบแนวเล่นการ์ดก็โอ้เขาทำน่าสนใจอยู่ครับ น่าสนใจอยู่เล่นง่ายอยู่ครับเข้าใจไม่ยากก็คือพยายามทำพลังให้เยอะ มันก็จะมี buff พลังลดพลังอ่าคล้ายๆกับของ Summoner War นะครับ แต่ว่ามันจะเปลี่ยนรูปแบบเป็นการ์ด ถือว่าน่าสนใจน่าเก็บไปเล่นครับเกม <laughs> ถ้าถ้าเขาทำเอาไว้ให้เล่นตลอดนะ ไม่รู้มันจะทำให้ตลอดหรือว่าแค่ชั่วคราวของกิจกรรมก็ไม่รู้นะครับก็จะมีให้เลือกประมาณนี้ครับ มีมันมีสาม deck ครับสามคนที่จะเป็นผู้บัญชาการนะครับตัวก็แล้วแต่ด้วยนะบางทีมันจะเป็นตัวกลางก็สามารถใช้ได้ทุกตัวนะครับ แต่ถ้าเป็นตัวเฉพาะมันก็จะเป็นเฉพาะตัวไปเหมือนกันเอาเป็นว่าเราจะใช้ตัวนี้นะครับดูแรนนะครับ แล้วเราก็จะมาเลือกการ์ดนะครับ ตอนนี้การ์ดที่เราใส่ไว้ก็ค่อนข้างโอเคอยู่นะครับ ก็ตัวที่พลังน้อยๆก็แทบจะไม่มีแล้วก็จะเหลืออยู่ไม่กี่ตัวนะครับ พอเล่นได้แล้วล่ะครับ เอาจริงๆนี้ ไม่รู้จะถอดใครด้วย ตอนนี้ตัวข้างนอกก็จะมีดูอิดลมด้วยนะครับเนี่ย แล้วก็ตัวใหม่นะครับ ที่เพิ่งได้มาเป็นของ The Witcher นะครับ อันนี้จะเป็นตัวประมาณธาตุกลางก็คือสามารถใช้ได้ทุกคนนะครับ คนสามารถดึงตัวนี้ไปเล่นได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็น skill buff นะครับ ที่เขาเรียกว่าอะไร เอาไปลดพลังไปเพิ่มพลังได้ เอาเราจะถอดออกเลยนะครับ เราจะไม่สนตัวลด buff ละเราจะเอาตัวตีเข้าไปแทน ประมาณนี้นะครับจะพาไปเล่นให้ดูนะเอาเข้าไปแล้วนะ ถอดถอดถอดออกเลยแล้วกันนะ ไอตัว buff ตัวลดลดพลังนะครับ เราจะถอดออกเลย เราเราสายตีครับ เราไม่เน้น อันนี้จะลดพลังโจมตีจากการโจมตีจากตัวระยะไกลนะครับ เราจะเอาออก เราจะเอาดูอิดลมเข้าไปแทน โอเค ไปเลย นี่ครับ เราจะพามาดูนะครับ กิจกรรมนี้ก็จะเป็นการ์ดเกมครับ นี่ครับ จะเป็นสุ่มการ์ดขึ้นมา แล้วก็จะให้เราเลือกนะครับ ช่วงเริ่มนะครับ โดยการให้เราเปลี่ยนการ์ดได้นะครับ สามารถเปลี่ยนการ์ดได้ ถ้าเราพอใจกับการ์ดที่เรามีแล้ว ก็ไม่ต้องเปลี่ยนครับ ก็เสร็จสิ้นได้เลย อันนี้ก็จะมีนี่ครับ ไอตัวรูปดาบนะครับ จะเป็นตัวตีระยะประชิดนะครับ ตัวธนูก็จะเป็นตีระยะไกลนะครับ อันตัวเป็นคล้ายๆเวทคาถาเวทก็จะเป็นตัวสนับสนุนหรือโจมตีระยะไกล เอ้ยไม่ใช่ สนับสนุน อ่า เป็นตัวระดับสนับประมาณนั้นครับ อันนี้ถือว่าโอเคละ เพราะว่าเราเอาการ์ดที่คิดว่าไม่ใช้ออกไปแล้ว <laughs> หมดแล้วนะครับ จะเป็นตัวที่เราเอาไว้เล่นจริงๆแล้วทีนี้ เชิญของคุณนะครับ เกมนี้นะครับ หลักการง่ายๆเลยก็คือทำให้คะแนนฝั่งเราเยอะกว่าฝั่งของศัตรูนะครับ ง่ายๆไม่ยากนะครับ แต่จะเล่นให้ชนะนี้ก็แล้วแต่นะครับ บางทีเขาอาจจะถล่มเราด้วยการ์ดที่มีแต้มเยอะกว่าเราก็ได้ อันนี้เขามีฮับปุนะฮับปุนี่ก็ทำเล่นไปเอาเรื่องเหมือนกันนะฮับปุนี่ ตอนนี้การ์ดในมือเราพลังค่อนข้างสูงทั้งนั้นเลยนะครับ เราจะปล่อย ไปก่อนนะครับ ปล่อย ปล่อยการ์ดที่เรามีไปก่อน แต่เรามีตัวเดียวนะครับ ถ้าปกตินี่ถ้ามันมีคู่มันมันจะดึงเพื่อนมันมาด้วยนะครับ แต่ว่าเรามีแค่ตัวเดียวมันเลยไม่มีตัวดึงนะครับ ตอนนี้คะแนนของเขาอยู่ที่สิบคะแนนนะครับ ตอนนี้ถ้าเราพาร์ทก็คือพาร์ทตรงขวามือนี้เราจะแพ้นะครับ เพราะฉะนั้นเราจะพยายาม แต่ตัวนี้จะมี skill พิเศษนะครับ เป็นตัวของ Witcher นะครับ มันคือทำลายตัวที่มีพลังเยอะที่สุดที่แถวเดียวกับตัวที่เราวางไปนะครับ เป็นโจมตีแถวเดียวกับตัวเองนะครับ อันนี้จะเป็น โอ้มัน buff พลังขึ้นมาทีเดียวเป็นยี่สิบห้าเลยครับ นี่ครับ มันจะเป็น skill ตรงข้างๆนะครับ ที่เป็นรูปดาบตีบวกก็คือจะเป็นแถวนั้นจะเพิ่มพลังขึ้นมาให้สองเท่านะครับ จากสิบเอ็ดก็จะเป็นยี่สิบสองนะครับ นี่พลังเขาจะเยอะกว่าแล้ว ก็จะมีตัวหนึ่งของ The Witcher นะครับ ที่สามารถทำลายพลังของตัวแถวเดียวกันก็คือแถวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับสามารถทำลายตัวพาลาดินได้นะครับ ไม่สนเราพลังเท่าไหร่แต่ทำลายได้ครับ ถือว่าโหดทีเดียวนะครับ ก็คือจะมีประมาณนี้ครับ มีตัวนี้ไอตัวเขา ตัวเขาตัวปีก แล้วก็ตัวตัวที่ได้มาใหม่นี้จะเป็นเขาพาร์ทแล้วครับ ตอนนี้คือเขาสู้ไม่ได้แล้ว ไม่ใช่ว่าสู้ไม่ได้แต่คือบางทีเราต้องยอมครับ เพราะว่ารอบหน้าจะเป็นรอบตัดสินครับ ต้องชนะสองศูนย์นะครับ ต้องชนะสองสองเกมนะครับ ถึงจะจบเกม ประมาณนั้นครับ ประมาณนั้น อันนี้ รอบสองนะครับ อันนี้เราวางการ์ด ตอนนี้ก็คือใส่ได้หมดเลยครับ ประมาณคร่าวๆ นี่ครับมาแล้ว อันนี้ก็จะเป็นการ์ด drop พลังนะครับ ซึ่งการ์ดเนี้ยสามารถมีผลทั้งสองฝั่งนะครับ คือฝั่งเขาก็โดน ฝั่งเราก็โดน ก็คือมีผลทั้งสนาม อ่าอธิบายง่ายๆนะครับ มันจะมีทั้งระยะประชิดระยะไกลแล้วก็สายสนับสนุน ก็จะโดนผลของการ์ดนี้นะครับ เราก็จะใช้สนับสนุน แล้วก็จะได้พลังจากที่ได้เต็มๆ ตอนแรก ก็จะลดลงเหลือแค่หนึ่งทุกตัวนะครับ ไม่สนใจว่าเป็นใครนะครับ แต่ทุกตัวโดนผลนี้หมดนะครับ ถ้าอยู่แถวนั้น อ่า ประมาณนี้นะครับ แต่ว่าจะมีการ์ดเด็ดที่จะเอาไว้ล้างทุกอย่างนะครับ อันนี้เราจะเอามาด้วยตลอดนะครับ เพื่อที่จะเอาไว้ล้างเวลาแบบนี้ ประมาณนั้นนะครับ ประมาณนั้น เพราะตอนนี้เราเป็นมีสนับสนุนอยู่สองตัวเลยนะครับ ที่ยังไม่ได้เอาลงเนี่ย คือถ้าเราไม่มีตัวล้างนี่คือเราจะโดนลดพลังตรงแถวนั้นไปทั้งหมดเลยนะครับ อืม ประมาณนี้ครับ อ่า ตรงนี้เขาก็จะวาง ตอนนี้การ์ดในมือใครจะทำยังไงก็คือเราไม่สามารถจั่วเพิ่มได้นะครับ เพราะว่ามันจะเล่นประมาณสาม turn ครับ ถ้าการ์ดหมดก็คือจบเหมือนกันครับ ก็คือถ้าเราไม่สามารถทำคะแนนให้เยอะกว่าได้ ก็จะแพ้นะครับ ในสองตา เราสามารถใช้ skill จากผู้บัญชาการนะครับ จิ้มแล้วก็ใช้ได้เลยนะครับ อันนี้เราได้สุ่มการ์ดออกมาจาก deck นะครับ อ่า สุ่มการ์ดออกมา นี่เรามีตัวแนวหน้าสามตัวนะครับ นี่เขาใช้ support มา แต่ support เขาก็โดนลดพลังครับ เพราะว่าเขาใช้ skill รวมนะครับ มันโดนทั้งสองฝั่ง แล้วก็เอ้า turn เราแล้ว <laughs> นี่ครับการ์ดทีเด็ดที่เราต้องเอามานะครับปลดเอฟเฟกต์ลดพลังสนามทุกอย่างทุกอย่างที่เขาลดพลังเรา เราจะล้างมันทั้งหมดครับเราจะไม่ให้มันมีผล นี่ครับผมนี่แล้วพลังมันจะกลับมาเต็มทั้งสองฝ่าย แต่เราไม่แคร์ครับเพราะเราจะถล่มมันด้วยการ์ดที่เหลืออีกสองใบ ไอ้ยะ แล้วก็จะมาลุ้นครับว่าเขาจะมีการ์ดพอที่จะเอาชนะเราหรือเปล่าเพราะว่าเราเหลือแค่สองใบแล้วครับตอนนี้คือต้องเอาชนะให้ได้เท่านั้น อันนี้ก็จะมี skill ในการดึงตัวมาช่วยด้วยนะครับ ครูมืดนี่ อ่านแล้วเขาก็ buff พลังโจมตีขึ้นมาครับ นี่เราจะเก็บไว้ก็ประมาณนี้ครับการ์ด buff พลังกับการ์ดล้างครับ นอกนั้นที่ลดพลังคือโอออกเลยครับตอนนี้คือใส่จัดเต็มครับ และนี่ก็คือตัวสุดท้ายนะถ้าเกิดเขา buff พลังได้เยอะกว่าคือทีมนี้ก็คือแพ้เลยนะครับเนี่ย เพราะว่าเราใช้การ์ดหมดแล้ว อันนี้จะทำลายพลังตัวที่อยู่แถวด้านหลังที่มีพลังสูงที่สุดนะครับ อ่านี่คือหมดก๊อกแล้วครับตอนนี้ อืม หมดแล้วครับตอนนี้คือถ้าเขายอมก็ชนะครับเรียบร้อยครับ ประมาณนี้เลยครับแม่เข้าใจไม่ยากนะครับอธิบายออกจะเคลียร์ขนาดนี้ เข้าใจไหมครับ โอ้สนุกครับสนุกเกมนี้ถือว่าน่าเก็บเอาไว้เล่นครับจริงๆนี่โอ้ Oracle มืดครับเอ Oracle มืด โอ้ ทำลายการ์ดฝ่ายตรงข้ามที่มีพลังโจมตีสูงสลบด้วยกันก็คือตัวนี้ก็จะทำลายแนวด้านหลังเหมือนกันครับตรงสนับสนุนก็คือทำลายสนับสนุน เล่นผ่านก็จะสามารถมารับของได้ด้วยนะครับนี่ของนะครับเราก็มารับ อันนี้ส่งไปตรงกล่องของรางวัล นี่ครับนี่ก็จะเป็น deck ของแต่ละตัวนะครับใครมีตัวไหนมันก็จะคือถ้า drop ได้ก็คือจะไปโผล่ deck คนนั้นนะครับอ่าอย่างเนี้ยรีคาน่าก็จะไปโผล่ของรีคาน่าแต่อย่างตัวล่าสุดที่ได้ Oracle มืด ก็อยู่กับเลน่านะถ้าอยากจะเล่นก็คือต้องเล่นเลน่าถึงจะเล่น Oracle มืดได้ อะไรประมาณนี้ครับอ่าการ์ดเกมก็สนุกครับถือว่าเล่นเพลินๆได้อยู่เลยนะเนี่ย แล้วก็จะมีที่เป็นกลางนี่คือสามารถใช้ได้ทุกตัวนะครับสามารถดึงไปใช้ได้ถ้าเรา drop ได้อย่างไอ้สามตัวเนี้ย ไอ้ตัวนี้ก็ทำลายแนวหน้านี่ทำลายแนวกลางอันนี้ก็ทำลาย support ด้านหลัง ที่ได้มาของ The Witcher นะครับเล่นได้นะครับประมาณนี้ครับกิจกรรมเกมการ์ด ที่มาใหม่ส่วนอันนี้ก็เป็นพวก buff พลังเสริมพลังลดพลังไงก็ไปประยุกต์เล่นสนุกสนุกได้ครับอันนี้ถือว่าโอเคเลยครับกิจกรรมเกมนี้นะครับ ไม่รู้ว่ามันจะมาแค่ชั่วคราวช่วงที่มีกิจกรรม collab หรือว่าจะให้มีตลอด แต่อันนี้น่าสนใจครับ เชียร์เชียร์ให้เก็บไว้ <laughs> เชียร์ให้เก็บไว้มันมันน่าจะเก็บไว้เหมือนกับไอ้บอสของ อะไรวะเนี่ยครับเก็บไว้คล้ายๆกับของศึกล่าบอสเนี่ย ก็มาอาทิตย์ละครั้งก็ได้อ่ามันจะได้แบบเออมีให้เล่น โอ rune ล้น <laughs> เศษ rune ล้นยังไม่ได้ขายเลยอ่าประมาณนี้ครับ ประมาณนี้ พวกกิจกรรมเดิมๆก็เหมือนเดิมครับมันก็ไม่มีอะไรเพิ่มแล้วนอกจากนั้น ก็ประมาณนี้ครับที่มาใหม่มาใหม่แบบ กิจกรรมลองน่าเล่นก็คือประมาณนี้เลยนะครับ โอเคโหเกือบครึ่งชั่วโมงเลยนะนี่ทำมันเล่นไปโหขนาดขนาดพยายามรีบทำให้เร็วๆแล้วนะนี่ โอเคครับประมาณนี้นะครับสำหรับการรีวิวกิจกรรมเกม collab กับ Summoner War นะครับ ก็คือ Summoner War Collab The Witcher นะครับวันนี้ก็เป็นป้ายของกิจกรรมนี้นะครับ ให้ดูชัดๆ นี่ครับ Assassin's Creed กับ The Witcher นะครับ ปีที่แล้ว Assassin ปีนี้ The Witcher ไงล่ะเฮลฮาวขนาดไหน เฟี้ยวฟ้าวขนาดไหน ประมาณนี้ครับ ประมาณนี้ ก็ช่วงนี้เพิ่งจะมาได้อาทิตย์นิดๆนะครับ อันไหนเหลือเวลาเท่าไหร่ก็มาดูได้ครับ ตอนนี้อันแรกเหลือห้าสิบวันนะครับ เราก็ต้องปลดเก็บเหรียญครับ แล้วมันก็จะสะสมแล้วก็ปลดไปเรื่อยๆนะครับ ร้านค้านี่ก็ต้องสะสมเหรียญจนครบก่อน อ่า กิจกรรมเล่นการ์ดก็เล่นได้ครับ เพลินๆไม่ไม่ถึงกับยากครับ อธิบายน่าจะเข้าใจแล้ว นอกนั้นก็ประมาณนั้นครับ มันก็ยังมีเวลาอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นถ้ามาใหม่ก็รีบเล่นได้ครับ เพราะว่าระบบมันเอื้ออำนวยให้ผู้เล่นใหม่ค่อนข้างเยอะนะครับ คนคนเล่นเก่าๆก็โอ้หวานเจี๊ยบเขาเลยครับ ถ้ามีเวลาเล่นนะนะ แต่พอดีว่าไม่ค่อยมีเวลาเล่น โอเคครับ ก็ประมาณนี้ วันนี้มารีวิวกิจกรรมก่อนนะครับ เดี๋ยวภายในช่วงที่มันยังมีกิจกรรม collab เดี๋ยวจะมาระเบิดสกอร์ให้นะครับ จะได้มาลุ้นกันว่าเราจะได้ตัว collab หรือเปล่า จะได้สักกี่ตัวนะครับ วันนี้ก็เอาประมาณนี้ก่อนแล้วกันครับ ไว้รอดูคลิประเบิดสกอร์กันนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า วันนี้ อย่าลืม subscribe กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ในอนาคต เจอกันแน่นอน ระเบิดสกอร์ collab โอเคนะครับ วันนี้ก็ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ